สวัสดีค่ะทุกคน ยังไม่ทันหายคิดถึงเจอกันอีกแล้ว พัสดุสมุดระบายสีของแมวฟ้า เพิ่งมาถึงสดๆร้อนเมื่อกี้เลย แล้วก็มาแกะด้วยกันกับเพื่อนๆนะ ซึ่งตอนที่เห็นแพ็กเกจแรกๆเนี่ย เอ๊ะ ใช่สมุดระบายสีหรือเปล่า ทำไมมันใหญ่จัง ตอนที่ลงมีด เอ้ย ลงคัตเตอร์ ก็รู้สึกว่าต้องระวังนะ ไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไปโดนตัวหนังสือนะ แต่รอบนี้หายห่วง มาแพ็กเกจหนาจริงๆนะ แล้วก็จัดส่งไวมากอะ ถือว่าประทับใจร้านนี้มากๆ ซึ่งซื้อกับเขาเล่มที่2แล้วค่ะ ซึ่งเวลาที่แมวฟ้าเลือกซื้อสมุดระบายสีอะ แมวฟ้าไม่เน้นเรื่องราคานะ แต่อยากจะดูเรื่องจุดเด่นความหลากหลาย อยากมีสมุดระบายสีสะสมหลายๆแนวมากกว่า แต่ถึงอย่างไรเล่มนี้ก็มาด้วยราคาแค่ 260 บาทเท่านั้นนะ คือแบบสมุดระบายสีต่างประเทศอะ ราคา 260 แมวฟ้าคิดว่าถูกมากนะ พอไปดูในตลาดอะ เกือบพันบางเล่ม นี่ มีบับเบิ้ล แล้วก็ยังมีพลาสติกห่อมาให้อีกชั้น แล้วก็รู้สึกจะเป็นใบเสร็จนะคะ สมุดระบายสี Flora and Fauna ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาสเปนหรือเปล่า Flora นี่ก็ดอกไม้ใช่ไหม Fauna ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็หมายถึงสัตว์ประจำถิ่นอะไรแบบนี้นะ ซึ่งสมุดระบายสีเล่มนี้ก็ถูกวาดโดยศิลปินชาวอเมริกันผู้หญิงนะคะ ซึ่งเธอก็เป็นทั้งนักวาดรูปนะ ทั้งนักเขียนนะ รูปภาพที่เธอถนัดก็อย่างเช่นพวกเรขาคณิต แพทเทิร์นนะ พวกเกี่ยวกับดอกไม้สวนรุกขศาสตร์อะไรแบบเนี้ย เล่มนี้แมวฟ้าเลือกมาเพราะว่ารูปภาพมันมีความเรียบง่าย คือแบบหน้าปกเขาก็เขียนเอาไว้ว่า just add color แค่ระบายสีอะ แค่ใส่สีลงไป คือไม่ต้องคิดมากว่าจะใช้เทคนิคอะไร มันรู้สึกว่าก็ดี แปลกดี แล้วก็แบบกระดาษแข็งอะ แข็งมากจริงๆนะ ซึ่งแบบมันทำให้ตอนที่มาฟ้าพลิกดูอะ คือแบบ เฮ้ย มันติดกันหรือเปล่า ก็พยายามเช็คดูหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งสมุดระบายสีเล่มเนี้ย ก็ถูกออกแบบมา ให้สามารถระบายเสร็จแล้วใส่กรอบแขวนได้เลยนะ ไม่น่าละ กระดาษถึงได้แข็งขนาดนี้นะ คือแข็งขนาดที่ว่าใช้สีน้ำได้สบายๆ ไม่ซึมนะคะ อ๋อแมวฟ้าลืมบอกว่า ศิลปินท่านนี้นะคะ เธอมีนามว่า ลิซ่า คองดอน ไม่แน่ใจว่าออกเสียงอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าออกเสียงผิดก็ ขออภัยนะ ลวดลายอ่ะมันมีความน่ารักเรียบง่ายนะ มีทั้งพวก แนวแพทเทิร์น แนวเลขาคณิต รูปภาพเกี่ยวกับธรรมชาตินะ คือมาฟ้าเชื่อเลยอ่ะ คือระบายยังไงก็สวยอะระบายไม่เก่งยังไงก็สวยอะ แล้ว ต่อให้เรา จะระบายแบบใช้เทคนิคอะก็ยิ่งสวยอีกอะมาฟ้ามองว่ายิ่งมันเรียบง่ายเท่าไหร่ มันก็ยิ่งใส่เทคนิคได้หลากหลายนะ หรือต่อให้ไม่ใส่ก็สวยอะ ดูสิ แล้วก็กระดาษดีดีขนาดนี้นะ แล้วรูปภาพมันก็จะมีลักษณะแบบเป็นช่องๆให้ระบายทำให้เราระบายง่ายคล้ายๆภาพมันดาลาที่เป็น ช่องๆเราก็แค่ระบายไป ช่องต่อช่องไม่ต้องคิดมากเนาะ สำหรับ มือใหม่อะบางคนเวลาเห็นภาพใหญ่ๆแล้วอาจจะแบบเอ้ยไม่รู้จะลงสียังไง อันนี้คุณลิซ่านะคะ ศิลปินที่เขียนหนังสือเล่มนี้ หอมปากหอมคอ Happy Coloring ทุกคนนะคะ